สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ yataliban นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมหรืออะไรมาอ่ามาพูดถึงกระป๋องสปอนเซอร์นะครับ จากที่น้องๆนะครับ ถามมาเยอะว่าเออมีปัญหาในกระป๋องสปอนเซอร์นะครับ แต่ผมจะพูดรวมๆในคลิปนี้โดยละเอียดเลยนะครับ คลิปเดียวจบนะครับ กระป๋องสปอนเซอร์นะครับเป็นกิจกรรมที่ Point Blank สร้างขึ้นมาเพื่อให้น้องๆเติมโค้ดจากฝาโค้ดจะอยู่หลังฝาตัวนี้ ฝานี้นะครับ ฝาของอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับปึ๊ดนี่โอเค นะครับ แกะมาก็จะเจอกับอันนี้ครับ เจอกับน้ำนะครับ น้ำนะครับ แล้วก็กินก่อนทีนึงนะครับ อ่า นี่นอกเรื่องนะครับ นี่เมื่อเจอกับฝานะครับ มันก็จะมีไอ้พื้นหลังฝาสีแดงๆนะครับ ก็จะมีรหัสอยู่นะครับ รหัสนี้นะครับก็คือรหัสที่ใช้ในการเติมนะครับผม นะครับ โค้ดกระป๋องนี้นะครับ กิจกรรมนะครับ สิ้นสุดในวันที่หนึ่งเอ้ยสามสิบเอ็ดมกราคมโดยประมาณนะครับ ก็ยาวๆ สองสาม เดือนเลย หมดตอนสิ้นปีตอนนี้ก็เดือนที่เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ อีกสามเดือนนะครับ อีกนานนะครับ จากที่น้องๆเขาพูดว่าได้บาเรตได้บาเรตโอ้โห ผมก็ตาลุกบาวเลยเอ้ยวาวเลยครับ จากที่เออ กินไปเยอะมากๆนะครับ นี่ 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 เต็มเลยครับ เต็มพื้น เต็มห้องท่วมคอแล้วครับ ตอนนี้ไม่เห็นเงาบาเรตมาสักกระบอก เดี๋ยวเราจะเติมอีกสามฝา สามฝาเปล่า เออโอเคสามฝานะครับ นี่นะครับผม ให้เพื่อนๆเข้ามาในหน้าเว็บนี้ ผมจะทิ้งเว็บนี้ไว้ด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงลุ้นโค้ดคลิกที่นี่นะครับ มันก็จะเด้งมาสู่หน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆล็อกอินนะครับผมเข้ามานะครับ ก็ล็อกอินเข้ามานะครับ โอเค แล้วก็ใส่รหัสผ่านกดนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะมาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ นี่ผมเล่นไปสิบห้าทีแล้วเติมแดกไปสิบห้ากระป๋องเบาหวานพุ่งปี๊ดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเติมอันนี้นะครับผม กระป๋อง Point Blank นะครับ ต้องเป็นกระป๋องที่มีลาย Point Blank แบบนี้นะครับ ไม่ต้องแบบนี้หรอก มันจะมีสีลาย มันจะมีสีลายนะครับ สีลาย สีลายไหนวะ นี่สีลายนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ของผมอยู่อันนี้ ผมเจออยู่สองอัน เจอไอ้ตัวอ้วนกับไอ้ผู้หญิงแข้งข้างนะครับ ผมจะเติมให้ดู อ่า อันนี้นะครับ เก้า สี่ P E เก้า เก้า นะครับ โค้ดกระป๋องนี้นะครับ มีจำหน่ายที่เซเว่นกระป๋องละสิบสามบาทนะครับผม มันอาจจะไม่มีทุก อาจจะไม่มีทุกเซเว่นนะครับผม เพราะว่ามันจะมีเซเว่นที่ร่วมรายการนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ลองดูทุกเซเว่นนะครับ มันก็อาจจะมีในจังหวัดนั้นนะครับ ผมอยู่ที่นี่เจออยู่สองเซเว่น มี เจ็ดเซเว่น ประมาณห้า หก เจ็ดเซเว่น เจออยู่สองเซเว่นนะครับ ใกล้ๆเลย ใกล้ๆโรงเรียนเลย อ้าว อะไรถูกใช้ไปแล้ววะ G สี่ P E เก้า เก้า อ่ะนะ ใช้ไปแล้ว ใครใช้วะ เออ ได้แล้วหนึ่งโค้ดนะครับ ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ Q M A เก้าห้าสี่ เติมไปนะครับ ตอนนี้ channel ผมก็มีกิจกรรมอยู่นะครับ แจกอ่าเสื้อกับ ฝานี่แหละ ลองไปดู ลองไปย้อนย้อนดูใน channel นะครับ แล้วก็ โอ้โห ใครส่งอะไรมาเนี่ย ผมซื้อมาแล้วกินไปหนึ่งกระป๋อง พรุ่งนี้เปิดสองกระป๋องให้พี่เอาไปแจก โอเค เดี๋ยวพี่เอาไปแจกให้ เดี๋ยวมีเด็กฝากมาแจก เดี๋ยวผมก็จะแจกนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อดูกิจกรรมต่างๆ แล้วก็กดรับแจ้งเตือนอะไรประมาณนั้น เติมไป นี้ผมมาในเครื่องแบบแล้วเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เปิดกล้องในการถ่ายคลิปปุ๊บ สามครั้งนะครับ โอเคครับ มาดูวีรกรรมของผมก่อนว่าผมเติมไปกี่ฝา แฮ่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 ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ สองสามฝา ดูครับผม <laughs> ไม่เห็นเงาบาเลตเลย มา มาลุ้นกัน อันแรกนะครับ กระป๋องแรกนะครับ เมื่อเติมเสร็จแล้วมันจะมีโค้ดที่เหลืออยู่นี้นะครับ ให้กดตรงสุ่มไอเทมนะครับ กดคลิกนี้นะครับ กระป๋องก็จะไหลลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกไปนะครับ ว่าจะได้ปืนอะไร สาม สอง หนึ่งเลยโก้ นั่นไงครับ ทีเก้าสิบอีกแล้วนะครับ ได้แต่กระบอกนี้ไปประมาณสามทีเลยนะครับ บาเลตไม่มาให้ผมเลย ผม ผมเสียใจ เสียใจ มาแล้ว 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 เร็ว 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 สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ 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 อ่า ดี เอส อาร์ อย่างน้อยก็ยังเป็น ดี เอส อาร์ ปืนที่ไม่ค่อยมีขายแล้ว ถ้าใส่หัวกระสุนก็น่าจะนัดเดียวตาย เสียงก็ไพเราะเหลือเกินนะครับ กระป๋องนี้นะครับ มันบ่งบอกถึงว่าถ้าสไนมานะครับ ผมว่าอันนี้บาเลตมาแน่นะครับ ผมจะกดตรง กลางนะครับผม เพื่อที่จะได้อ่าบาเรต เอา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 ฟับปึ้ม ร้านเกมก็ได้ ปืน พี เก้าสิบกระดอเนี่ย ก็เสียใจเลย จริงๆ โอเคนะครับ นี่คือของที่ผมได้ทั้งหมด ผมได้อะไรมั่งก็ดูอะ หน้ากากอะไรอะไรไม่รู้ ไม่มีบาเลตชักกระบอกหนึ่ง เติมไป ยี่สิบครั้งเลย โอ้โห ตายแล้ว ติดเกมว่ะ ตาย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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ โอเคนะครับผม กิจกรรมนี้ก็ยาวๆไปนะครับ ผมได้พูดไว้หมดแล้วนะ ข้อมูลของกิจกรรมนี้นะครับ ไม่ต้องมีอะไรต้องถามอีกต่อไปนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ channel ผมเลยนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ ผมก็ทำกิจกรรมตรงนี้เห็นไหมกิจกรรมแจกเสื้อ เสื้อในรูปอาจจะไม่สวยนะครับ แต่จริงๆสวย มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมไปเอาไม้ดู ดีไหม มันไม่ชัดแต่ว่ามันอยู่ตรงข้างฝาเนี่ย ยังไม่ได้แกะจากถุงนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ บ๊ายบาย